ACTTEAM Podcast. We care about you.
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับพวกเรา ACTTEAM Podcast กันอีกแล้วนะครับผม
Act Team Podcast ทำไมเวลาคนไฮกันถึงไม่ชอบใส่ถุง รู้ไหมว่ามันเสี่ยงแค่ไหน ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มากับน้องจอร์จนะครับ เพราะว่าน้องจอร์จมีภารกิจค่อนข้างเยอะ วันนี้เรามีตัวแทนของน้องจอร์จมาทำหน้าที่พิธีกรคนใหม่ของเราในวันนี้
สวัสดีครับน้องเมลนะครับเป็น Case Manager โควิดประจำ ACTTEAM ขอนแก่นคนใหม่แกะกล่องเลยนั่นเองนะครับผมนะจะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กับพี่พีนั่นเองนะครับวันนี้อากาศเย็นสบายนะครับพี่พี
เย็นจน
เย็นนะเป็นห้องเล็กๆที่เปิดแอร์7ตัว
ขนลุกเลยครับ ใช่ครับซึ่งมีเราอยู่แค่ 2 คน
ซึ่งมีแค่2 คนนะ <laughs> ก็อากาศวันนี้ก็เช้านี้เย็นสบายดีนะครับผมนะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับพี่พีนะประเด็นที่อยากจะรู้ในวันนี้นี่คือทำไมเวลาคนเขาไฮกันถึงไม่ชอบใส่ถุงอยากจะให้พี่พีนะครับผมที่มีโอกาสได้ไปคลุกคลีกับเพื่อนๆที่เขาใช้แบบนี้นะครับผมอยากให้พี่พีเล่าแชร์ประสบการณ์สักเล็กน้อยนะฮะให้เพื่อนๆที่เขายังไม่รู้ได้รู้กันขอเชิญพี่พีครับผม
ประเด็นแรกที่จะพูดนะครับ ก็คือว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบใส่ถุง เพราะว่า
ครับผม
คนที่เขาไฮไปแล้วก็คือการใช้ยา
อ๋อไฮนี่คือการใช้ยา
ใช่ครับเขาใช้ด้วยวิธีฉีด
ครับผม
พอฉีดไปแล้วปุ๊บมันจะไปทำให้อะดรีนาลีนในสมองเขาหลั่งมากผิดปกติ
ครับผม
น้องเมลรู้ไหมครับว่าอะดรีนาลีนมันจะหลั่งออกมาเวลาไหนบ้างอย่างเช่นออกกำลังกาย
ออกกำลังกายโอ้วิ่งนี่ออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อวิ่งออกกำลังกายก็หลั่ง
นี่ออกกำลังกาย หรือว่าทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะตื่นเต้น
ตื่นเต้น
อย่างเจอเหตุการณ์ตื่นเต้นเจอผีหลอก
อ๋อเจอผีหลอกที่ผมชอบผมเป็นคนชอบปีนเขาก็เท่ากับหลั่งอะดรีนาลีนเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ซึ่งปกติเราจะเจอกันในเหตุการณ์ชีวิตประจำวันทั่วไปแบบนี้แต่ว่าคนที่เขาไฮมันจะมีการหลั่งอะดรีนาลีนมากเกินกว่าปกติทำให้เขาไม่สามารถที่จะควบคุม
ครับผม
หรือว่ายับยั้งชั่งใจตัวเองได้ เขาชอบทำอะไรที่เสี่ยงๆ
ครับผม
อย่างเช่นการมีเพศสัมพันธ์ที่เสี่ยงๆเป็นต้น
โอ้ เอ้พี่พีครับการมีเพศสัมพันธ์แบบเสี่ยงนี้มันเป็นยังไงครับพี่พี
อย่างเช่นเขาจะมี mindset ที่ว่าถ้าไฮแล้วใส่ถุงเขาจะไม่แข็งตัว
โอ
ก็เลยชอ้บที่จะไม่ใส่ก็คือพูดง่ายก็คือชอบสดเลย
ชอบสุดเลยโอ้แบบนี้ไม่ดีเลยนะครับพี่พีโอ้เหรอครับ
ใช่ครับ มันก็จะมีความเสี่ยงเยอะ
สำหรับคนที่เขาหายกันในส่วนมากเขาจะไม่ชอบใส่ถุงกันเท่ากับว่ามีความเสี่ยงเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีกันเกือบทุกคนนะครับ
อ๋อครับ
ก็คือจะเป็นอยู่ในกลุ่มที่ว่าถ้ามีคนไหนที่ใช้ถุงก็จะถูกมองในกลุ่มกันเองว่าเขาไม่ไว้ใจเพื่อนเขาไม่ไว้ใจคู่เขาอย่างนี้ ก็เลยต้องเป็นว่าต้องสมยอมต้องไม่ใช้ด้วย
ครับ แล้วพี่พีจะแนะนำเพื่อนๆนะฮะทุกๆคนเนี่ยให้รู้จักการป้องกันหรือลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักสถานะเลือดของตัวเองก็คือมาตรวจเลือดเพื่อที่จะรับเพรพนะครับคนที่จะรับเพรพได้ก็คือต้องเป็นคนที่มีสถานะเลือดเป็นปกติก็คือเป็นลบคือยังไม่ไปบวกก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่โรงพยาบาลของรัฐทั่วไป
เป็นลบอยู่ ครับผม
ซึ่งจะเป็นบริการฟรีตามสิทธิ์การรักษาของเราแต่ละคนนะครับทุกคนในประเทศไทยสามารถที่จะรับเพรพได้แล้วนะครับ
สุดยอดมากเลยนะก็เราก็มีวิธีการป้องกันให้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ป้องกันมาครับนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะสาระน่ารู้นะฮะจากทาง ACTTEAM ของเรานะฮะที่มาแบ่งปันและเล่าสู่กันฟังนะฮะจากพี่พีที่ได้มีประสบการณ์ไปคลุกคลีกับคนกลุ่มนี้เนาะครับผมนะฝากไว้นิดนึงครับกิจกรรมเข้าจังหวะต่างๆหรือการมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งนะฮะเราควรจะมีการป้องกันเพื่อให้เกิดความปลอดภัยหรือถ้าเราคิดว่าเราไม่สามารถป้องกันได้ทุกครั้งในการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองนะครับผมนะเราควรจะมีการไปตรวจเลือดหรือรับยาเพปนั่นเองนะยาเพปนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆว่าเราจะเลือกใช้วิธีในการดำเนินชีวิตของเรายังไงนะครับหรือถ้าคิดว่าเราอยากจะตรวจเลือดเพื่อเช็คสุขภาพของตัวเองนะว่าเอ้ยฉันติดเชื้อหรือเปล่านะสามารถตรวจสอบหรือเข้ารับการตรวจสอบทางไหนได้บ้างหรือทาง ACTTEAM ได้ไหมครับพี่พี
ใช่ครับ เพรพ อ่า ได้ครับ สามารถจองคิวได้ที่ Line แอดของ ACTTEAM ก็คือ @9992ERSL นะครับ ซึ่งจะมีทางแอดมินของเราคอยตอบคำถาม หรือว่าถ้าอยากจะจองคิวมาก็สามารถที่จะจองวันจองเวลาได้นะครับ
ครับผมนั่นเป็น LINE Official ของทาง ACTTEAM เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้นะฮะขอให้คำปรึกษาหรือข้อมูลต่างๆนะฮะกับคนที่ add มาสอบถามมานะฮะหรือจะเข้ามาที่ศูนย์ของเราก็ได้นั่นเองนะครับขอบคุณพี่พีมากครับที่วันนี้ได้มาแชร์และเล่าประสบการณ์นะฮะให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังสำหรับวันนี้
ได้ครับ
EP นี้นะครับผมนะพวกเราสองคนต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีด้วยนะคัรับผมนะเจอกันใหม่
ขอบคุณและ สวัสดีคร บ เจอกันใหม่ EP นี้ครับ
EP หน้านะครับสวัสดีครับ
ACTTEAM Podcast. We care about you.